เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์สุดสลดแล้วก็น่าสงสารมากๆเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้รับรายงานว่าเกิดเหตุสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่นะครับได้รุมกัดหนุ่มวัย สิบแปด ปีเสียชีวิตภายในบ้านนะครับและล่าสุดนี้ทางด้านของเจ้าของสุนัขตัวดังกล่าวนี้นะครับก็ได้ทำการประกาศหาบ้านใหม่ให้กับสุนัขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับด้วยตามรายงานได้ระบุนะครับว่าเจ้าของสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่ตัวดังกล่าวนี้นะครับซึ่งเป็นพี่ชายของผู้เสียชีวิตได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับว่าน้องชายนั้นถูกสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่สองตัวนะครับที่ตนนำมาเลี้ยงไว้ในบ้านรุมกัดบนห้องนอนชั้นสองนะครับแล้วก็ไล่กัดลงมาถึงห้องนอนของตัวเองด้านล่างนะครับซึ่งตนเองนั้นได้นำสุนัขพันธุ์ดังกล่าวนี้นะครับจำนวนสามตัวมาจากกรุงเทพนะครับแต่ว่าตนนั้นต้องเดินทางไปกับลพบุรีกรุงเทพจึงนำสุนัขตัวดังกล่าวนี้มาเลี้ยงเอาไว้ที่บ้านพ่อแม่จังหวัดลพบุรีนั่นเองครับ ซึ่งทางนี้นะครับทางด้านของพี่ชายผู้เสียชีวิตนะครับที่เป็นเจ้าของสุนัขตัวดังกล่าวก็ได้ออกมาเปิดเผยอีกด้วยนะครับว่าโดยปกติแล้วสุนัขพวกนี้นะครับก็ไม่ได้มีท่าทีที่ดุร้ายแต่อย่างใดและน้องชายนะครับก็ชอบเล่นกับมันด้วยแต่ว่าวันที่เกิดเหตุนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดที่ห้องนอนชั้นสองนะครับก็ได้พบว่าน้องชายนะครับได้เข้าไปเล่นกับมันที่ห้องแล้วสักครู่นะครับมันก็เริ่มกัดน้องชายจนเลือดออกแล้วก็รุมทำร้ายน้องชายนะครับจนวิ่งหนีลงบันไดไปเข้าห้องนอนตัวเองที่ชั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าน้องนั้นคาดว่าน่าจะปิดประตูไม่ทันโดยปกติแล้วนะครับสุนัขทั้งสามตัวนี้ก็ไม่ได้มีนิสัยที่ดุร้ายหรือว่าก้าวร้าวขนาดนี้นะครับคงเป็นเพราะว่ามันไม่คุ้นเคยกับน้องชายแล้วก็ไม่รู้จักวิธีเล่นกับมันที่ถูกต้องนะครับหรือว่าอาจจะผิดกลิ่นหรือว่าห่วงที่นอนจึงเกิดเหตุแบบนี้นั่นเองครับ และอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดนี้ทางด้านของครอบครัวนะครับก็ได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะหาบ้านใหม่ให้กับสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่ทั้งสามตัวนี้นะครับเนื่องจากทนเห็นมันไม่ได้นะครับซึ่งตอนนี้ครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งจากการตรวจสภาพศพของผู้ตายนะครับก็ได้พบว่าได้ถูกกัดที่แขนและก็ขาทั้งสองข้างนะครับรวมถึงขย้ำศีรษะจนกระโหลกเปิดอีกด้วยนะครับและที่น่าสลดมากกว่านั้นนะครับก็คือหูทั้งสองข้างของผู้ตายนะครับได้หายไปซึ่งคาดว่าสุนัขน่าจะกินเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็วอนทุกคนอย่าซ้ำเติมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับโดยสุนัขทั้งสามตัวนี้นะครับก็เป็นแม่ลูกกันตัวแม่นะครับชื่อว่าถังแก๊สตอนนี้ก็ได้บ้านใหม่แล้วนะครับเหลือแค่ลูกทั้งสองตัวนะครับก็คือฟีโน่เพศผู้นะครับอายุหนึ่งขวบครึ่งแล้วก็เทสลาเพศผู้อายุหนึ่งขวบครึ่งอีกตัวนะครับโดยเงื่อนไขก็คือขอผู้ที่มีความพร้อมแล้วก็มีความรู้เชี่ยวชาญมากพอนะครับรวมถึงไม่นำมันไปประกอบเพื่อธุรกิจใดๆนะครับมารับไปเลี้ยงทั้งสามตัวเพื่อไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อีกนั่นเองครับ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ ThaiNews